สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมายจากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องสถาบันการเงิน หรือว่าธนาคารต่างๆ กันสักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่กำลังจะเปิดบัญชีแต่ไม่มีเวลาไปธนาคารนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการเปิดบัญชีออนไลน์ all free ของธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ หรือว่า TTB ผ่านแอป TTB touch นะครับ ยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เปิดบัญชี ศูนย์ บาทเวอร์ชันใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ามีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ตั้งแต่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ สองถึงสาม ปีที่แล้วมานะครับ ทุกธนาคารนะครับเริ่มปรับตัวให้บริการลูกค้าโดยการเปิดบัญชีออนไลน์ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือธนาคารทหารไทยธนชาตหรือว่า TTB ด้วยนะครับ สำหรับวิธีการเปิดบัญชี all free ของธนาคารทหารไทยธนชาตผ่านแอป TTB touch ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ให้ดูตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเตรียม สาม สิ่งนี้ก่อนนะครับ ที่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลนะครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง โทรศัพท์สมาร์ทโฟน และเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ สาม แอป TTB touch นะครับ เมื่อเราเตรียม สาม สิ่งข้างต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มเปิดบัญชีออนไลน์ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ให้เราดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า TTB touch แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ให้เราปิด Wi-Fi แล้วต่ออินเทอร์เน็ตด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราจะเอาไว้เปิดบัญชีกับธนาคารก่อนนะครับ ให้เรากดตรงที่สมัคร TTB touch อ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดยอมรับตรงช่องสี่เหลี่ยมแล้วกดถัดไปนะครับ กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราแล้วกดถัดไป เลือกเปิดบัญชีเงินฝากออนไลน์แล้วกดถัดไป เลือกประเภทบัญชีที่เราต้องการจะเปิด ในที่นี้ผมขอเลือกบัญชี all free แล้วก็กดถัดไปนะครับ อ่านข้อมูลผลิตภัณฑ์บัญชีเงินฝาก all free แล้วกดถัดไป เตรียมเอกสารดังต่อไปนี้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชน โทรศัพท์มือถือ ถ้าเรามีแอปธนาคารอื่นที่สมัคร เอ็น ดี ไอ ดี เอาไว้ ก็สามารถมาใช้ยืนยันตัวตนในการเปิดบัญชีครั้งนี้ได้นะครับ แล้วกดถัดไป อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆ ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ แล้วกดถัดไป สแกนบัตรประจำตัวประชาชน หากเราอยากรู้ว่าเราอยู่ในขั้นตอนไหนให้กดตรงนี้นะครับ เมื่อเรารู้ขั้นตอนแล้วกดเริ่มสแกนได้เลยนะครับ สแกนบัตรประจำตัวประชาชน โดยวางบัตรไว้บนผิวที่เรียบมีแสงส่องถึงและมีแสงสะท้อนจากนั้นให้กดปุ่มถ่ายรูปได้เลยนะครับ ตรวจสอบข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นกดยืนยัน ตอบแบบสอบถามเพื่อประกอบการเปิดบัญชี หรือว่าแฟชชานะครับ ให้ตอบว่าไม่ใช่นะครับ เสร็จแล้วกดถัดไป ถ่ายรูปใบหน้าตัวเองเพื่อยืนยันตัวตน ไม่สวมหมวก ไม่ใส่แว่นตา วางใบหน้าอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับ แล้วก็ทำตามคำแนะนำนะครับ กรอกรหัส โอ ที พี ที่ทางธนาคารส่งมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกไว้ข้างต้นนะครับ เลือกวิธีการยืนยันตัวตน การยืนยันตัวตนทำได้สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่ง ยืนยันตัวตน เอ็น ดี ไอ ดี สำหรับท่านที่มีแอปธนาคารอื่นที่สมัคร เอ็น ดี ไอ ดี เอาไว้นะครับ สามารถนำมาใช้ยืนยันตัวตนได้นะครับ วิธีที่สอง ยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่าง เลือกยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เพราะมันง่ายดีนะครับ แล้วก็กดเลือกเลยนะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย จากนั้นให้กดบันทึก นำบัตรประจำตัวประชาชนและ คิว อาร์ Code ไปทำการยืนยันตัวตนที่เซเว่นนะครับ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่ได้รับ คิว อาร์ Code นะครับ เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จแล้วให้กดปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับ ยืนยันตัวตนสำเร็จสามารถบันทึกหรือทำต่อภายหลังก็ได้นะครับ กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ตั้งรหัสพินหกหลัก และยืนยันรหัสพินอีกครั้งหนึ่ง เปิดบัญชีเงินฝากสำเร็จ กดเริ่มต้นใช้งาน TTB touch ได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดบัญชีออนไลน์สำเร็จพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ กดถัดไปเพื่อเข้าสู่หน้าแรกของแอป TTB touch นะครับ เมื่อเราเปิดบัญชีออนไลน์ผ่านแอป TTB touch สำเร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ตามปกติ เช่น โอนถอนจ่ายเติม และสามารถเปิดดูหน้าบุ๊กแบงค์ได้ทันทีบนแอป TTB touch นะครับ ก็เสร็จกระบวนการเปิดบัญชีออนไลน์ผ่านแอป TTB touch ของธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องเดินทางไปธนาคาร เปิดบัญชี ศูนย์ บาทนะครับ หากเพื่อนๆ หรือว่าลุงป้าน้าอานะครับ มีคำถามนะครับ ก็กดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากผมคนบ้านๆ channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ